โอชุติมาและคุณโอโอราริกครับผม ถ้าพร้อมแล้วเราจะเริ่มต้นกันที่คุณโอ ขอเพียงที่พักใจเชิญครับ
เดินอยู่กลางลมฝน สู้ทนฟันฝ่า กายที่มันอ่อนล้าแทบยืนไม่อยู่ เดินต่อไปคงล้ม มันหมดแรงจะสู้ เปิดประตูรักหน่อย ได้ไหม อย่าปล่อยให้ฉันยืนอยู่คนเดียวเปลี่ยวใจเหลือทนฝ่าพายุฝ่าแดดลมฝนจนมาพบเธอ อย่าปล่อยให้ฉันรอด้วยใจท้อและทรมานเปิดประตูให้ฉันพักพิงอิงแอบสักครั้ง ถ้าหากใจเธอนี้ มีผู้ใดครอบครองมีเจ้าของจับจองเอาไว้ก่อน ขอสักเพียงเล็กๆที่จะพอสุขนอนตื่นขึ้นมา ก็พร้อมจะจากไป
ขอเพียงที่พักใจจากคุณโอนะครับผมถ้ากรรมการหนึ่งร้อยหนึ่งโหวตวัน ดับเบิลยู กำลังจะกด เผื่อใจไว้อีกครึ่งหนึ่งก่อนนะครับมาฟังคุณโอก่อนพร้อมไหม Back at one เชิญครับ
It's undeniable that we should be together. Yeah, it's unbelievable how I used to say that I fall never. One, you're like a dream's come true. Two, just wanna be with you. Three, girl, it's plain to see that you're the only one for me. And four, repeat steps one through three and five makes you fall in love with me. If ever I believe my work is done, then I started back at one. Came and breathe new life into this lonely Heart of mine. You threw out the lifeline just in the nick of time. 'Cause what you like a dreams come true, said to just wanna be with you. If ever I believe my work is done, say back and forth. Then I started back at one.
เอาล่ะเมื่อกี้ผมบอกกันแล้วให้เผื่อใจไว้โหวตตอนนี้ หนึ่งร้อยหนึ่งโหวตบน W ครับคุณคิดได้แล้วล่ะครับว่าคุณชอบใครมากกว่ากัน เชิญโหวตครับ หนึ่งร้อยหนึ่งโหวตบน W ทำหน้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอดูคะแนนครับ เจ็ดสิบเก้าต่อยี่สิบสองเรายังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรอันไหนเป็นของใครนะครับ และต่อไปนี่คือข้อเสนอที่จะวัดใจเขาทั้งสองคนครับ ผมขอดูเงินครับ เงินสด ห้าหมื่น บาทจากไทยประกันชีวิตอย่าอายนะครับ คุณสามารถกดปุ่ม และคุณหยิบเงินนี้กลับบ้านสบายๆครับง่ายแค่นี้เองเพียงแต่ว่านั่นเป็นการแลกกับโอกาสเพื่อให้คู่แข่งของคุณเข้าสู่รอบต่อไป และการยอมแพ้ของคุณนั้นหมายถึง ถ้าผมประกาศผลโหวตออกมาแล้วและผลโหวตของคุณนั้นมีคะแนนมากกว่ามันเท่ากับว่าคุณโยนเงินสิบล้านบาททิ้งด้วยมือของคุณเอง ผมช่วยอะไรไม่ได้แล้วนะครับ คุณโอครับ คุณคิดว่าคุณชนะการแสดงคุณชนะการแข่งขันเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่า
ผมคิดว่า ผมชนะตัวเองแล้วอะมันก็มันก็รู้สึกว่าเราชนะแล้วฮะ
แล้วสิบล้านบาทคุณคิดยังไงครับสิบล้านบาท
มันเป็นเรื่องของอนาคตครับตอนนี้ผมอยู่กับปัจจุบัน
ครับผม แล้วมือเปล่าล่ะครับมือเปล่าคุณคิดยังไงเรื่องมือเปล่า
มือผมก็ยังถือไมค์อยู่มันก็โอเคฮะ
<laughs> คุณโอโอเคนะครับ
โอเคค่ะ
คำถามเดียวกันเลยครับคุณคิดว่าคุณชนะการแข่งขันเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่าครับ
สำหรับโอ รู้สึกว่าตะกี้โอทำได้ดีดีที่สุดที่ตัวเองแบบซ้อมมาแล้วค่ะ คือ ผลจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ท่านคณะกรรมการแล้วก็แต่วันนี้มีความสุขที่ได้ขึ้นมายืนอยู่บนเวทีถ้าได้ไปต่อเนี่ยก็คือถือว่าเป็นกำไรแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นโอขอสู้ต่อค่ะ
ผมจะนับถอยหลังนะฮะ จากสามนับเสร็จเมื่อไหร่ถือว่าหมดสิทธิ์ในการหยิบเงินก้อนนี้นะครับผมจะเริ่มนับแล้วนะครับ <laughs> สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา เก็บเงินครับ แน่นอนแล้วนะครับว่าทั้งคู่ปฏิเสธข้อเสนอจากรายการของเรานะครับผมนั่นแปลว่า จะต้องมีหนึ่งคนคนนี้กลับบ้านมือเปล่า และ the winner is ก็คือ คุณโอคือ the winner ของเรานะครับผมในรอบนี้ครับขอเสียงอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณครับ
คุณโอครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมว่าคุณทำดีที่สุดแล้วขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับผม
ขอบคุณค่ะ